หนูโดนทำของใส่เหรอคะคุณหมอ
จริงๆก้อนที่มีลักษณะมีผมมีขนอยู่ข้างในไม่ได้เกิดจากการถูกเสกของเข้าท้องแต่มันคือเนื้องอกรังไข่ชนิด dermoid cyst นะครับ เนื้องอก dermoid cyst เป็นเนื้องอกรังไข่ชนิดหนึ่งเกิดขึ้นมาเองโดยไม่ได้เกิดจากการกินอะไรผิดปกติหรือการทำอะไรผิดปกติมีลักษณะเฉพาะคือเมื่อตัดก้อน dermoid cyst ออกมาแล้วอ่ะจะมีลักษณะมีผมมีขนอยู่ข้างในแล้วก็มีเมือกเหลวๆด้วยซึ่งมันเป็นน้ำย่อยในทางเดินอาหารทำให้คนอื่นทั่วไปอ่ะเขาคิดว่าเกิดจากการถูกเสกของเข้าท้อง ส่วนใหญ่จะไม่มีอาการครับเราตรวจเจอได้จากการตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องทางด้านล่างครับมีส่วนน้อยที่มีอาการคือจะคลำได้ก้อนที่ท้องน้อยหรือในกรณีที่มีการบิดขั้วหรือแตกครับจะมีอาการปวดท้องน้อยแบบเฉียบพลันได้ครับ เนื้องอก dermoid cyst ไม่ทำให้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตแต่เราแนะนำให้ควรได้รับการรักษา โอกาสกลายไปเป็นมะเร็งนี่ต่ำมากครับหรือเทียบแล้วก็ราวๆประมาณหนึ่งในร้อยถึงหนึ่งในพันครับเนื้องอก dermoid cyst เนี้ยที่อยู่รังไข่จะไม่มีผลต่อการตกไข่และการมีบุตรจึงไม่มีผลกับการมีลูกนะครับ การรักษา dermoid cyst คือการผ่าตัดครับสามารถผ่าตัดโดยทั้งแบบผ่าตัดเปิดหน้าท้องและการผ่าตัดผ่านกล้องโดยที่ข้อดีของการผ่าตัดส่องกล้องจะทำให้มีแผลเล็กเจ็บน้อยพักฟื้นสั้นและกลับบ้านเร็วคุณผู้หญิงสามารถใส่บิกินี่ได้หลังผ่าตัดครับไม่สามารถหายได้เองและไม่มียาที่กินแล้วสลายหายไปได้เองครับสำหรับคุณผู้หญิงที่ท้องโตไม่ทราบสาเหตุหรือตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องทางด้านล่างแล้วเจอว่ามีซิสหรือเนื้องอกที่รังไข่แนะนำให้มาตรวจกับคุณหมอสูตินรีเวชอาจจะเป็นเนื้องอกชนิด dermoid cyst ได้นะครับ